สวัสดีครับวันนี้เรามาพบกับช่อง
อย่าไปยอม
อย่าไปยอม Channel วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะน้องเดือน
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะ
เราจะมาทำ
อาหาร
อาหารนะวันนี้เราจะมาทำอาหารเหนือและภาคใต
ภาค
ได้
้ โดยที่เราแบ่งทีมกันให้น้องเดือนไปอยู่กับพี่ยุเดี๋ยวโจ้ก็อยู่กับพี่เคนโดยที่เป็นน้ำพริกกะปิกับ
ใช่
น้ำพริกหนุ่ม
หนุ่ม กติกาของเราก็คือ
ก็คือโพยอยู่ไหนโพย
ต้องใช้โพยเหรอ
ลืมไงกติกาก็คือเกมนี้จะให้แต่ละทีมส่งตัวแทนคนที่ทำอาหารไม่เป็นทีมละ1คนนั่นก็คือน้องเดือนกับพี่เคนส่วนโจ้กับพี่ยุรีเป็นคนบอกการทำอาหารด้วยนี้ อะไรของมึงอะเดือน
โดยที่
โดยที่
ใช้ภาษาถิ่นบอกเป็นภาษา เอามึงอ่าน
กวนหนักกว่าท่องอีก
โดยที่ใช้โดยที่
คนเขียนนี่อ่านไม่ออกเลย
โดยใช้คนบอกอะโดยที่ใช้คนบอกเป็นภาษาถิ่นของตัวเอง ภาษาใต้กับภาษาเหนือ
ตอนนี้อุปกรณ์เราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะส่งตัวแทนมาเป่ายิงฉุบกันนะครับผมว่าใครแพ้ใครชนะถ้าคนแพ้จะทำก่อนคนชนะจะทำทีหลังนะครับมา1 2 3
Okay.
จุบ
เย้ โจชนะ
อันนี้ ชนะนี่ก่อนหรือหลัง
ก่อนด้วยหลัง ทำก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวโจ้ทำทีหลังโอเคตอนนี้เราได้ผู้แพ้กับผู้ชนะแล้วนะครับเดี๋ยวไปเริ่มทำกันเลยครับ
ได้
จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม
วันนี้นะเดือนเราจะแยกน้ำพริกหนุ่มกับแคบหมูของเหนือเฮานะเจ้าเดี๋ยวเอาพริกหนุ่มไปย่างก่อนจุดไฟก่อนนะจุดไฟก่อนนะ
ให้เรียนทำนะพรุ่งนี้ก็ไปเซ็ต
อันไหนคือพริกหนุ่มวะ
พริกหนุ่มเนี่ยพริกหนุ่มเนี่ย
แน่
อันไหนคือพริกหนุ่ม
นานนาน
อันใหญ่ๆนะ
วะ
สีแดงแดงงาน
อันเขียวน่ะพริกหนุ่ม
สีแดงงาน
พริกหนุ่ม
พริกหนุ่มคืออะไรวะ
ตั้งสติค่ะโหลตั้งสติค่ะกินยำไหมคะโหล
หยิบมาสักอันหนึ่งหยิบมาสักอันหนึ่งหยิบมาแล้วปีจะบอกว่าใจก่อนอันนี้แหละเอาไปย่างก่อนเอาไปย่างก่อน
อ่ะ เอากี่อันอะ
เอาตามใจก่ะ
แค่นี้
ตามใจที่ชอบก่ะ
กินได้ไหม
เอาที่มันได้สักถ้วยหนึ่งอะ
แหมอีกี้ทำกับข้าวอ่ะวันนี้
ระวังมันพุ่มใส่ตาเด้อ
มันบึ้มใส่ตาเด้อ
ระวังมันพุ่มใส่ตาเด้อ
ขาชุดแกก็ไม่ได้นะ เอา
เอาไปย่างเอาไปหลายๆแกนหน่อยเดี๋ยวมันจะเหลือน้อยเดียวเดี๋ยวมันจะเหลือฮดเหลือน้อยเดียว
หมวกทำอาหารเท่นะ
น่าจะไปสระผมก่อนนะลูก
หลายๆแกน เอาหลายๆแกน
ไม่เลยวัน
ยัง
พลิกตา
โอ้
นั่นแหละเอามันไม่
อันนั้นกุ้งพันอะไรอะหัวเขียวใช่ หัวเขียวใช่ หัวเขียวใช่ อันนี้โดนตัดคะแนนแล้วเนี่ย
เอาสีดำๆออกก่อนก็ได้เดือนเอาสีดำๆน่ะ
มึงฟังก็ไม่หรอ
เอาอันที่ไม่ไหม้ออกก่อนอันนั้นบ่ไหม้มันบ่ไหม้ตันหัวมันเตือ
อะไรวะ อะไร อะไรวะ
อย่างนั้นนะเออนั่นแหละนั่นแหละ
ฟังตั้งใจฟังสิลูก
เอามาวางก่อน เออเดี๋ยวเขาก็ต้องหลอกออกกำหนึ่ง
นี่เหมือนมันหมก
คือมันไหม้ทั่วๆเดี๋ยวก็ต้องมาหลอก้
มึงทำมันเพื่อก็ได เอาอย่างร่ำเปรตไอ้ที่นี่
มึงลำได้มึงดูพริกมึงด้วย
นี่คือ
หางมันยังบอกไหม้กำเตือเดี๋ยวมันหลอกยาก
ห่างมันบอกไม่ดังเตือ
เออ
ห่างมันบอกไม่ดังเตือ
เออ
เอาหอมแดงกับกระเทียมไปจีต่อเจ้า ไปเผาต่อนะไปเผากะเอาหน่ะ
อันนี้เอาทั้งนี่เลยใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะต้องกาเองต้องกาเอาเอง
หันมานะ เล็กนุ่งแดงเปรตแล้วเรียกไปจับมือพ่อมนะ
กาเอาเอง มาต้องเอาพริก
มึงจะสาบแช่งแล้วอ่ะตอนนี้
ผ้าจับดามกัน
ถ้าจับ จับด้านเนี่ยพาไม่พาไม่
เอาไม่ใช่วางบนผ้าเอาไว้จับด้ามสิลูก
ผ้าไม่แล้วเอาผ้าออกก่อน
ผ้าก็ไม่เลย
บอกแล้วน้องโจ้เก่งก็ล่ะ
เออนั่นแหละ
เรียกกระโปมเรียกกระโปมมีดองด้วยเหรอ
ดูหน้าคนย่างเลย
พอเถอะออกออกงั้นออกเลยออกเลยอ่ะนั่ง
น้องไม่หยอดแก๊สอ่ะ
นั่งเลย นั่งแล้วก็ลอก
ฮะ
ลอก
มันก็ร้อนดิพี่ยุ
ลอกเลยนั่นแหละ
ลอกอะไรวะอะไรวะ ฮะ
เอาน้ำจุบมือแล้วก็ลอก เอาน้ำจุบมือแล้วก็ลอกพริกลอกหอมลอกกระเทียมออก
โอเคเสร็จแล้วจ้า
ลอกหอมต่อไปก็ตำได้เลยเจ้านางเจ้านางเจ้า
ทิ้งเยอะนะ
ใส่น้อยหนึ่ง พอแล
เห็นไหม้
วตำก่อน
เนี่ย
จัดไป
กินเต็มอ่ะ
ตำน้อยหนึ่งก่อน
อะไรกินเต็ม
ก็คือชนะขาด
แล้วก็
เอา
เอากระเทียมกับหอมแดงตำไปเลยใส่ลงไป
ไอเนี่ยนะ
ใส่ลงไป
ใส่หมดเลยใช่ไหม
ตำให้แล้วๆนะ
ฮะ ทำให้มันเร็วๆนะอะไรวะทำให้มันเร็วๆนะเร็วๆนะเร็วๆนะ
พอละเดือนเอาพริกใส่เลยเอาพริกใส่เลย นั่นแหละ ตำให้มันเรียก
เจ้านั่นแหละเจ้านั่นแหละ
มันเรียก ตำให้มันเรียกเรียก
เรียกเรียก
ตำให้มันเรียกเรียก
ทำให้มันเรียกเรียก
เล่นกันเองซะแล้ว
เหมือนมึงล้อเลียนกันเองอ่ะ
น้ำปลาใส่น้ำปลาตัว
น้ำปลาโต้ยน้ำปลาโต้ยน้ำปลาโต้ย น้ำปลาโต้ยโต้ยแปลว่าอะไรวะ
มะนาวหน่อยนึง หน่อยหนึ่งหน่อยหนึ่ง
แต่ว่าพี่มีเป็น
อะไรอ่ะ
น้ำมะนาว
น้ำอะไร อ๋อ
เพราะว่าพี่หยิบมาจากต้น
แล้วไป ต้นอะไรอ่ะ
ก็ต้นมะนาว
เอาแล้ว
โอ๊ยตกลงมันจะแพร่อะไรกันนักหนาวะ
ไอ้ แค่อะไรกันครับเนี่ยนั้น
กูแค่เล่นเทควันโดเฉย
เย้ เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้วจ้า
มึงชิมก่อน
นัวแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ
นัวแล้วไม่เป็นไร
เสร็จแล้วกะกินได้กะ น่าเบิงเด้อน่าเบิง
วันอีสาน
ตอนนี้ของหนูก็เสร็จแล้ว
อันนี้เรียกอาหารเหรอเนี่ย
อาหารสิ
ยอดเจดี
เดี๋ยวเจอน้ำพริกกะปิ
ไม่ใช่
อะไรอะ
น้ำชุบ
น้ำชุบที่มันเป็นลูกกลมๆแล้วก็เหมือนผลไม้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่
โอ๊ยไปนอนไปนอน
ไปทำได้แล้วไป
ตอนนี้ก็ถึงทีมสุภาพบุรุษชายชาตรีของเรานะทุกคนเมนูของเราก็คือ
โจ
เมนูของเราก็คือ
โจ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 
เมนูของเราคือโจ้
เมนูของเราคือน้ำชุบ
น้ำชุบ
น้ำชุบบานโจ้นี่
น้ำชุบบ้านโจ้เอาว่ามามันใส่อะไร
ใส่หัวเทียม
ใส่นี่พริกหยวก
หัวเทียม
เทียม
หัวเทียมใส่เข้าไปแล้วก็ต้น
หัวเทียนน่ะหัวเทียนน่ะหัวเทียนน่ะ
หัวเทียน
ทีมแม่มันแตะ ว่าที่แม่มันแตะ พอแตะต้องใส่รีบรีกัน
มันพริกไหนอะ
ไม่รีบรีนี่รีบรีแดงกัน
โอ้ยรู้จัก
แล้ว
ดีปีดีปี
ทำไมยังไม่รู้ดีปีมันคืออะไรอะคบกับคนใต้มาตั้งนานคบกับคนใต้มาตั้งนาน
ใต้ไหนอะ
พัทยาใต้เฮ้เฮ้เฮ้
เ
อย่านิ่ง
เอาตำเอาตำ
โอ้โหมันฆ่าไม่ได้เหรอ
พริกออกหมดแล้ว
นักเรียนตันไรเคย
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
ที่ไม้มันแตะนักเรียนตันไรเคย
ไม่ต้อง
ที่ไม้มันแตะนักเรียนตันไรเคย
เคยคือเฮียอะไรวะ
นี่เค
ที่มั่วเทียม
เคย
ที่มั่วเทียมไม้มันแตะ
เฮ้ยแต่ว่าภาษาใต้เวลาคำวันนี้
ที่ไม้มันแตะนะ
ขอเสนอคำว่าเคยแฮ่
ใช่เคย
นี่อันนี้
มั่วเทียมจะเตะผีป่ะ
เออใส่หลายๆช้อน
ใส่ละลายช้อนเลยเพราะว่าเขาต้องการเคยเยอะๆถ้าเคยไม่เยอะมันไม่ถึงเครื่อง
ทีมไม่เข้ากัน ทีมไม่เข้ากัน
ใส่รสดีด้วยนะ
ทีมไม่เข้ากัน
เขาบอกให้ล้ำก่อนไปตาม
ยัง
ทีมไม่มันโอเคได้เลยถึงการเอาร่มนาวอันตัดร่มนาวบีบไส้ลงไป
มะนาว
ตัดอะไรถึงการบีบไส้เลย
เชียดตาเชียดนะ
เบียบ
ใต้ลงสำเนียงอะ
ใช่กระดาษ
กลัวน้ำมันไม่ออก
บีบให้ร้อยนะเอาให้ร้อย เอาให้แบบว่าอย่าให้เสียชื่อ กูจับกูพิษ กูเจ็บปวดนัก
เหมือนมันไม่ค่อยแดงเลย
ผิดสูตรแล้ว
มันไม่แดงอ่ะ
ซึ่งอะไรกันใส่รสดี รสดีจะนิดนึง
ไอ้อันนี้
น้ำตาล
รสดีนิดนึง
โอ้โหกลิ่นอย่างนี้น้ำตาล
รสดีนิดนึง กูจะพวกแกตาย
โอเคตาย
ใส่แป้งว่าน
แป้งอะมันหวาน
แป้งหวาน
แป้งว่านแป้งว่าน
เออหวานหวานเนี่ยกูรู้ใช่
เอาแต่พอเราจบมัน ถึงแป้งว่านใส่แป้งว่านกัน
ใส่อีกแป้งหวาน
ใส่แป้งหวาน
แป้งว่าน
ใส่อีก
หวาน
กูว่าไม่ใช่แล้วอันนี้แหละ
ใส่กันไปปกติเราชอบเรารู้สึกว่าโอเคเราใส่กันไปเลย
3 ช้อน
ใส่แป้งว่านเสร็จ คนตา
น้ำปลาไปอีก
ถูกให้มันเอาข้างครกติดเต็มเม็ด
คางคกมาเลยไม่มี
คางคกกัน
คางคกอะไรไม่มีสักตวง สกปรกตายเลยใครกินคางคก
ข้างว่าข้างคก
กูไม่ใส่คางคก สกปรกตาย
กูจะอ้วนนักเกินไปเฮ้ยเสร็จแล้วถึงกา ใส่น้ำเปล่านี่ตะกี้
เยอะๆเลยเยอะๆเลย เยอะๆเลย
ไม่ตื่นใส่ฮะมันเล่นๆนะรู้สึกว่าอย่าให้มันแค้นเร่งจะลองชิมหน่อยก่อนที่ว่ามันคาดได้ไหม ลองชิมหน่อยดิ
ถ้วยน้อยมาถ้วยน้อย
คาดได้ไหม เดียวได้ไหม
ต้องเปรี้ยวอีก
ใช่ไปตาเติมบีบไหมถ้าจะเติมบีบแบบนี้ไม่เจ๋อต้องจ่ายคอเลยต้องบีบทำไม่ดีนะ ได้ไหมชิมแบบนี้ได้ยังจืดไหม
น้ำตาลยังไม่ละเอียด ติดช้อน
ได้เลยเลย โอมามิคินิโนโตะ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 เลยแหละ ได้แล้วแล้วก็เอาจัดจานตัวเราแตงเอาทั่วว่างข้างจานอะไรที่เอาทั่วที่ตัง ทั่วโอ้ยอย่าทางนั้นเลยเราเอามาสักครึ่งหนึ่งพ่อ
เนี่ยหักครึ่งเนี่ย
เด็กๆชอบแต่จานมันช่วยตา พริกไม่ตรงอะตานี่ก็
นี่
โอเคเสร็จเรียบร้อยกับผม
ก็ดูครับหน้าตาก็กินขาดแล้ว
ของเราน่ากินของเราน่ากินกว่าเยอะเลย
นี่น้ำชุบภาคใต้กับน้ำพริกหนุ่มภาคเหนือ
เรามาดูได้ว่ากรรมการจะชอบอันไหนอะ
ให้กรรมการชิมกัน
ไปครับผม
เดี๋ยวกูจะจับป้อนทุกคนเลย
กรรมการมาแล้วนะคือคุณย่าแต่ว่าผมได้บอกคุณย่าแล้วว่าขอความเป็นธรรมนะว่าฝั่งไหนที่ไปได้ต่อนะโอเคนะย่าฝั่งนี้เป็นของพี่เคนกับโจ้นะฝั่งนี้จะเป็นของพี่ยุกับน้องเดือนชิมเลยย่าเอาความเป็นธรรมนะย่านะ ความรู้สึกเป็นยังไง
เปรี้ยว
อันนี้นะเป็นน้ำพริกหนุ่ม
เนี่ยตักเยอะๆเลย
ลุ้นมากเลยนะเนี่ยลุ้นมากเลยนะจืด
เค็มทั้งคู่เค็มทั้งคู่เค็มเค็มเค็ม
เอาแบบที่ย่าแบบตัดสินใจได้ว่าให้ใคร
เฮ้ยมันเค็มเหมือนกันนะ
ถ้าให้เลือกเอาไปกินกับข้าวตอนเย็น
ย่าเลือกอันไหน
น้ำพริกหนุ่มอ่ะน้ำพริก
ย่าหนูมีอะไรจะบอก ไอ้น้ำพริกเนี่ยขี้มูกพี่เคนลงไปกับน้ำลาย insert ดูในกล้องได้เลยแบบหยดลงไปเลยอ่ะ
มันเป็นน้ำฝนฝนมันตกหรือเปล่า
แล้วทีนี้พี่เคนอ่ะแบบพอสากกระเบือย่าลูดแบบนี้เลย พอบีบมะนาวนะบีบแบบนี้เลยย่าแบบขี้มือขี้มูกอะไรลงไปหมดอ่ะ
ผีจ่อปากมึงมาพูดได้ไงเนี่ย
ทุกคนค่ะได้ผลสรุปสุดท้ายแล้วตอนนี้ก็ให้คุณย่าตัดสินใจแล้วระหว่างน้ำพริกกะปิแล้วก็น้ำพริกหนุ่มของภาคเหนือนะคะ สรุปสุดท้ายก็คือน้ำพริกหนุ่มชนะเย้ เย้แพ้ไปแพ้ไปเย
มันชนะได้ไงวะ
้ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด
เก็บไว้ทำไม
subscribe ให้ช่องอย่าไปหยอง Channel ด้วย ถ้าใครอยากให้เราทำอะไรนะ ฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย บ๊ายบาย